โอ้แรงมากนะครับ นี่ฮะโอ้โหเต็มท่อครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุดของชาโน่ปั๊มก็คือปั๊มมหาสมุทร 400 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดเพิ่มประสิทธิภาพดีขึ้น แรงขึ้น ส่งน้ำได้เยอะขึ้น ขดลวดภายในของปั๊มให้ใหญ่ขึ้น สายไฟใหญ่ขึ้นเช่นกันทำให้กระแสเดินได้ดีขึ้น ความยาวสายไฟ 8 เมตร แถมหัวฉีดเทอร์โบมาให้ครบชุดเลยนะครับ มีตัวลดขนาดท่อให้ 1 นิ้ว นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว เกลียว 2 นิ้วนะครับ มีตัวทดมาให้ 1 นิ้ว นิ้วครึ่ง เหมือนเดิม ปลักคีบเกรด A แข็งมาก 2 ตัวบวกลบ แล้วก็เข็มขัดรัดสายสแตนเลสนะครับ หัวปั๊มบอดี้สแตนเลส หัวปั๊มเหล็กหล่อ100น็อตเรียบร้อย บนหัวปั๊มอลูมิเนียมทดสอบเป็นปั๊มมหาสมุทร ในแบรนด์ของชาโน่ 400 วัตต์ โมเดลใหม่ล่าสุดของปี 2021 นี้ ก็เริ่มด้วยการนำปั๊มนะครับ ไปจุ่มน้ำจุ่มได้ทั้งตัว นะฮะ โอ้แรงมากนะครับนี่ฮะ จุ่มทั้งตัวเลยนะครับ น้ำไปแล้วครับ น้ำไปแล้วน้ำไปแล้ว สายไฟให้มา 8 เมตรนะครับ เราใช้กันหมดเลยนะครับ 8 เมตร นี่ฮะ นี่ครับตัวปั๊ม ขึ้น ค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ 45 องศา สายไฟตึงเป๊ะนะครับ สายไฟตึงเลยนะครับ 8 เมตร ใช้จนสุดเลยครับ เท่ากับว่าเราลงไป 8 เมตรนะครับใน 45 องศา เดี๋ยวผมจะพาไปดูปริมาณน้ำกันนะครับว่า ประสิทธิภาพของเขานะครับ ในการส่งน้ำนะครับจากลำห้วยนะครับ ขึ้นไปนะครับรถผัก ตัวนี้เราต่อกับหัวฉีดเทอร์โบนะครับที่แถมเข้ามากับชุดปั๊มหัวฉีดเทอร์โบมีแถมให้นะครับ ตอนนี้เราต่อหัวฉีดเทอร์โบไว้อยู่ฟรีครับผมประสิทธิภาพของเขาสายยาง 2 นิ้วนะครับ100 เมตรนะครับ 2 นิ้ว 100 เมตร ตึงเป้งเลยนะครับเนี่ยบีบเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะเปิดดูเดี๋ยวจะเอาหัวฉีดออกให้ดูปริมาณน้ำเขาไหลมานะครับ ว่าได้ประมาณไหน นี่ฮะโอ้โหเต็มท่อครับผม ประสิทธิภาพของเขา ปั๊มชาโน่นะครับ400 วัตต์นะครับชาโน่มหาสมุทร400 วัตต์นะครับนี่ฮะเต็มท่อเลยฮะ สุดยอดมากเลยนะครับฝากไว้ด้วยกับปั๊มมหาสมุทรชาโน่ปั๊ม 400 วัตต์ใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 1 ลูกนะหัวฉีดสามารถปรับได้นะครับเราจะปรับแบบไหนก็ได้ อันนี้ขนาดเป็นแบตนะครับที่ลูกเก่าถอดออกจากรถผมเองนะครับประสิทธิภาพแรงอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจปั๊มน้ำชาโน่ 400 วัตต์มหาสมุทรตัวนี้นะครับราคา 1,990 บาทแถมฟรีหัวฉีดเทอร์โบพร้อมข้อต่อให้นะครับแจ้งชื่อที่อยู่ด้านล่างโพสต์นี้นะครับหรือจะแจ้งเข้ามาทางข้อความหรือจะโทรมาก็ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ